สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเลยค่ะเนาะ เบิ่งเอื้อยปรับกล้องจักหน่อยค่ะ พอดีแดดออกค่ะ เบิ่งกันแต่เบิ่ง แดดออกก็มาค่ะ คลิปนี้ก็มา เอื้อยนภามากินกาแฟดำนำเอื้อยเด้อ เอ้า เอื้อยก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟนำกันค่ะ มาค่ะ มากินกาแฟนำเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ อากาศก็พันดี ลางเทื่อสิพาไปออกข้างนอกเนาะค่ะเด้อ ลางเทื่อไปออกไปนั่งตากแดดนำกันเนาะ อากาศดีปานนี้ ใส่เสื้อหนาวแล้วก็ไปนั่งตากแดดนำเอื้อยจักหน่อย เอื้อยนภาออกไปอยู่ดอก อ่ะ กินกาแฟซะก่อน เมื่อกี้พันคุย เอื้อยก็ว่าน่ะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่พอดีค่ะ พอดีเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาพันโทรมา แล้วคุยกันม่วนค่ะ คุยกันแบบหั้นแบบนี้มีหมดค่ะ เรื่องสมปิ เรื่องตั้งแต่สมัยเป็นวัยอ้อๆ เนาะค่ะเนาะ สมัยพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ว่าหั้นไป อันนี้เพิ่นก็จากเฮาไปนานแล้ว อันนี้ก็คุยค่ะ คุยม่วน ก็ความหลังเนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องหั้นเรื่องนี้ เรื่องฝนตกฟ้าฮ้องเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็ได้เนาะ เอ็ดไฮ่เอ็ดนาแม่นบ่ ปลูกผัก ปลูกผักหมากอื้อ ผักหมากอื้อนี่อันเตอ ฟักทองนะจ๊ะเด้อ ผักหมากอื้อนี่ บ้านเอื้อยพันเอิ้นหมากอื้อ หมากอื้อนี่ หมากฟักทองนี่ค่ะ หมากอื้อ ยอดหมากอื้อ ลวกยอดหมากอื้อกินเนี่ยค่ะ ตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ แจ่วปลา แจ่วหัวโปกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใส่เรื่องความหลังเก่าๆ ความสมัยยังน้อยค่ะ ไปไฮ่ไปนาก็นา หรือที่ว่ามันหน้านาก็กบเขียดปูค่ะ โอ้ย สะออนเพิ่นสมัยหั้นว่า เดี๋ยวนี้เพิ่น มันก็น่ะมี แต่ว่ามันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ เอื้อยว่าเนาะ เอื้อยก็บ่ได้ไปอันช่วงนาเกี่ยว นาดำนานี่เหิงว่าเด้อค่ะ หลายปีแล้ว เพราะว่าอันนาเกี่ยวข้าวนี่ไปเมื่อเท่าเหรอ 6 ปีที่แล้วค่ะ ไปอันก็ยังได้ไปเกี่ยวข้าวนำเอื้อยอยู่ เดี๋ยวนี้เพิ่น ถ้าว่าเกี่ยวข้าวเพิ่นใช้รถเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ใช้มีรถเกี่ยวข้าวต่างหาก คนเกี่ยวนี่ก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าอันก็ต้องจ่ายเพิ่นเป็นรายวันซี้นี่นะ ส่วนมากคนก็ใช้รถเกี่ยว เพราะว่ามันบ่ได้ใช้คนเยอะ ก็มีแต่อันเจ้าของอันรถเกี่ยวข้าวกับอันคนที่ไปอันทำกระสอบเนาะค่ะเนาะ พองกระสอบข้าวเอาลงแล้วก็แล้วซี้ค่ะ เอื้อยก็เลยว่ามันเปลี่ยนไป เอื้อยก็เลยคุยกัน ก็คุยกันก็ม่วนค่ะ อันความเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการ อันการเจริญเนาะค่ะเนาะ ความคิดคนมันก็เปลี่ยนไป การสมัยก่อนเฮาคิดอีกแบบหนึ่ง เฮาก็ว่าเพิ่นก็ว่า โอ้ มันคักแล้ว บัดนี้เพิ่นบ่มาเปรียบเทียบกับรุ่นนี้เพิ่น ความคิดของอันเก่าเพิ่นทำได้อยู่ แต่ว่าช้าซี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าบ่ คือบ้านเฮาก็ว่าบ่ทันกิน แม่นบ่ มันช้าก็บ่ทันกิน เพิ่นก็ว่าซี้นี่บ่ ก็มันก็เลยคุย ก็คุยเรื่องแบบนี้แหละค่ะ มันก็ม่วนไป ก็คุยเรื่องดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ อันนาเกี่ยวข้าวดอกตะเดแด้ที่มันบานอยู่นำข้าว แมงมันแม่นบ่ค่ะ แมงที่มันอยู่นำอัน ที่อยู่นำอันหม่องเกี่ยวข้าวเนี่ยค่ะ ถ้าว่าช่วงเหลือข้าวมันนะเป็นช่วงเกี่ยวเนาะ คำว่าช่วงเหลือนาอันข้าวตั้งท้อง อันข้าวพันดำนาก็ฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกเขียดจะนา อันโตนน้ำป้อมแป้มเนาะ สมัยอันเอื้อยยังเป็นสาวอ้อๆ ก็ได้ค่ะ ก็เลยเว้ากันก็ม่วนค่ะ ก็คิดว่าสมัยนี้ อันคนปัจจุบันเพิ่นบ่มีเวลาไปทำอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นไปทำอย่างอื่นซะ ซี้ก็มันก็เลยมันเป็นคนละสมัยเอื้อยว่าหั้น แต่ว่าการเว้าแบบนี้ก็รำลึกถึงความย้อนยุคนี่ก็บางครั้งก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเว้าซี้ก็คือเห็นย่างไปนำอันคันนานี่ก็เขียดนะคะ โตนลงน้ำป๊อแปะป๊อแปะ ปลาก็ว่ายน้ำอยู่อันเต็มเนาะค่ะเนาะ เบอไม้ลมมาก็เข้าเบอไม้ เข้าอันเบออันเข้าของเบอนี่นะ บ่แม่เว้าก็บ่ถูกเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ เบอข้าวนี่นะคะ หั้นเดะซั้น ข้าวของเบอ เบิ่งเอื้อยเว้า เบอข้าวนี่ก็ปลิวสวิวพลิ้วไปตามลม มันก็บรรยากาศอีกงามตาค่ะ ฝนลงก็เป็นสีปอยๆ ซะกะ ฟ้ามาบเหลี่ยมซะเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกว่า อีนางเอ้ย อย่าไปยินเด้อ ย้านฟ้าผ่า เพิ่นก็บอกว่า เข้าเฮือนมาบ่ไปคืออันเก้อกอไม้ใหญ่ บัดฟ้าลงแล้วย้านเนี่ย เพิ่นก็บอกค่ะ มันก็เลยอัน สำหรับเอื้อยตุ๊กตามันก็เป็นอันอีกอัน สมัยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สมัยย้อนยุค ถ้าเดี๋ยวนี้ท่านเอาไปเอ็ดเป็นอัน ก็มีแต่เล่าแบบเป็นหนังเนาะค่ะเนาะ เป็นหนังเล่าเอ้ยว่านี่ เพราะว่ามัน คนสมัยนี้ก็บางทีก็มองบ่เห็น เพราะว่าทุกอย่างมันไปเร็วเนาะ อ่ะ เบิ่งแม่เอ้ยพามากินกาแฟ เว้าอันเรื่องคุยกับเอ้ย อันของเอ้ยตุ๊กตา อันเรื่องสมัยก่อนมันไปเต็กนะคะบัดนี้ เอา วันนี้ก็ฟังกันแบบม่วนๆ ค่ะ แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า สวัสดีค่ะ